สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าการกินกระถินเนี่ยจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับร่างกายมากขนาดนี้ เราไปดูกันครับ กระถินนั้นนะครับเป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านริมรั้วครับที่คนไทยเนี่ยนำมารับประทานตั้งแต่สมัยโบราณโบราณทั้งมากด้วยประโยชน์นะครับซึ่งบางคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่าเป็นสุดยอดยาสมุนไพรอายุวัฒนะอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ สำหรับคนไทยแล้วเนี่ยนิยมนำเอายอดอ่อนและฝักอ่อนเนี่ยมาเป็นผักเครื่องเคียงรับประทานคู่กับอาหารครับ อย่างเช่นเป็นหนึ่งในเรื่องเครื่องเคียงกับหอยนางรมทรงเครื่องนะครับผมหรือว่าทานคู่กับอาหารจำพวกลาบน้ำพริกส้มตำเข้ากันดีมากเลยทีเดียวครับ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าผักที่มีสีเขียวอย่างเช่นกระถินเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ครับซึ่งเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการต่อต้านการเกิดโรคมะเร็งได้นะครับแล้วก็ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสครับนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยในการยับยั้งการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรอีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้วการรับประทานผักใบเขียวเป็นประจำเนี่ยจะช่วยทำให้การขับถ่ายดีขึ้นครับลดอาการท้องผูกนะครับทั้งยังมีกากใยสูงที่ให้พลังงานต่ำอีกด้วยครับซึ่งมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีเยี่ยม แล้วหลายคนยังไม่ทราบครับว่ากระถินเนี่ยมีสรรพคุณทางยาอีกมากมายครับซึ่งคนรับประทานกระถินทุกวันนะครับผมจะได้รับประโยชน์ไปแบบเต็มๆครับ ไปดูที่ข้อแรกครับเมล็ดของกระถินเนี่ยถือได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีครับซึ่งอุดมไปด้วยฟอสฟอรัสสูงนะครับผมซึ่งทำให้เสริมสร้างกระดูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้แล้วนะครับยังช่วยในการรักษาอาการนอนไม่หลับได้อีกด้วยครับซึ่งช่วยในการขับลมในลำไส้เป็นยารักษาระบบทางเดินอาหารแล้วเมล็ดแก่ของกระถินเนี่ยยังช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยครับ มาถึงข้อที่สองครับฝักของกระถินเนี่ยช่วยแก้อาการท้องร่วงฝักอ่อนเนี่ยก็ยังสามารถช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้อีกด้วยครับแล้วก็ยังช่วยทำให้เจริญอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกทั้งสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วยครับ มาถึงข้อที่สามครับส่วนยอดอ่อนของกระถินเนี่ยยังมีระดับของฟอสฟอรัสสูงเช่นเดียวกับเมล็ดครับจึงช่วยในการเสริมสร้างและบำรุงกระดูกครับผมซึ่งภายในยอดอ่อนเนี่ยก็ยังมีวิตามิน เอ ช่วยในการบำรุงสายตาอีกด้วยนอกจากนั้นนะครับสามารถทำให้เจริญอาหารได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ มาดูที่ส่วนใบของกระถินบ้างครับ ใบของกระถินนั้นจะมีเบต้าแคโรทีนอยู่มากครับ จึงช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรานะครับ ช่วยในการยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็ช่วยในการบำรุงสายตาครับ นอกจากนั้นใบและเมล็ดนะครับ ยังช่วยแก้อาการของโรคเบาหวาน ความดันโลหิต แล้วก็ช่วยแก้อาการท้องร่วงได้อีกด้วย ถึงแม้ว่ากระถินเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายอย่างที่หลายคนคิดไม่ถึงครับ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกันครับ ผู้ที่เป็นโรคเกาต์นะครับ จึงควรงดเว้นอย่างยิ่งครับ หลีกเลี่ยงการรับประทานยอดกระถินนะครับ เพราะว่าจะมีกรดยูริกสูงนั่นเองครับ ซึ่งทำให้อาการของโรคเกาต์เนี่ยกำเริบหนักได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเรื้อรังก็ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคกระถินเช่นเดียวกันครับ นอกจากกระถินเนี่ยจะมีปริมาณของโพแทสเซียมสูงแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมเกินในร่างกายของเรา ซึ่งทำให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนักมากยิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับของประโยชน์ดีๆที่หลายคนคิดไม่ถึงจากการรับประทานกระถิน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผม อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตาม สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ